ช่องลุงเสือภาษา Channel นะคะ กองบุญมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะป้าแตนซื้อมาแล้วนะโอ้กองบุญพี่น้องเต็มคันรถเลยนะคะ อันนี้ก็กองบุญกองบวชนะคะ ไปในตัวเลยนะคะ เอากองบุญนะคะ ลงช่วยกันเนาะอันนี้ยังไม่ได้จัดนะคะ เอาลงไว้เฉยๆเนาะ
เขาไปฮอดร้านมันเลยตัวหมูผมมีตัวหมูละขายแหละ
เจ้าติดกล้องบัวที่ลูกก็จะมันติดขี้หลายเนาะ
ติดอันใดโอ้ย่าอาชีเนาะ
เจ้าหน้าที่สองคนน่ะติดน่ะ
คอย คอยติดกาวให้เขาซื้อ
ข้าเกาก็บ่เรียนมันบ่เด้งมันเด้งออกเด้งเข้า
ของบวช
อันนี้กองบุญ
จ้ากันหยัง
อันนั้น อันนี้กองบวช
อืม
บาทนี่ก็เอาไปไว้ทั้งบุญตัวหนึ่งโอ้ย บาทก็ผัดไปเลยพอเอ้ย
นี่บาทชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้
บาทใส่กองบัวตัวนั้นน่ะ
นั่นดิ โอ้
ชุดนี้โอ้ยยังว่าชุดนี้
เออเออ
สารพัดเหรอ
ๆตาลปัด
ตลปัดพัดยศ
ไอโย
อันนี้กอง
ใส่มันสึกหม่องแล้วใส่มันสึกหม่อง
แล้วก็บวช
กองบวช
นะแต่แค่ตัวนั้นเด้อันเพิ่นว่ากองบวชนะลุงพลเว้ามาเช้านะ
เอากระสุนเจ้าไปยกไว้ไว้หะเนาะ
เอาก็มัน
ก็แยกไปก่อน ตอนนี้ค่อยค่อยจัดที่หลัง
บ่
ฮะแยกไปก่อนบ่
แม่นจะเอาไปร่วมกันมันก็แยกมาถือไว้ก่อนนี่
อืม
อย่าเป็นกองเป็นกองเหมือนกัน
อืมแยกไปชุดเดียวกัน เดี๋ยวห้ามมาจับไปขยับใส่กัน
เตานี่มันคะแนนเนียนบ่
แม่น
ของบวช
เอาไว้
พอได้ต้ม
เอาไว้ลูกพระเจ้าก่อนแล้ว
น้ำ กาแฟเนาะ
กาไปซื้อใหม่ได้ล่ะ
คือเนาะเจ้าเนาะ
ซื้อกามาให้อยู่
อัน
โอ้
เวลาเอาขึ้นเทิงแล้วลุง
หูจักถาม
เป็นเทิงตัวครับเปิดใส่กล่อง
เอาขึ้นเทิงมาได้ ถวายบ่ได้มันสิไป
อืม
ถวายวัดเบิดได้นี่
มันยกไปมันจะเหลือตั้งไปขาเตะอันขาเต้นได้
ก็สิลืมเอาขึ้นเด้อ
เอาพี่ละเอาพี่เบิร์ดเอาพี่เบิร์ดอันนั้นสังฆทานแยกออกก่อนก็ได้
ได้นี่นะ
อืมเอาเอาไว้อันเวลาบวชกันอันนางจะได้ขี่ข้อพอได้
เออ
โอ้
โอ้
เออ
ท่าน
โอ้
นาง
ว่าซั่น
หานางน่ะขี่ข้อพอได้เจ้าเตรียมตัวเราได้
เอาคู่ไม้ดอกแบกเอามีดบ่มีดอก
เจ้าไปติดไม้เด้อนี่เด้อซื้อมาให้ติดไม้แล้วนี่
ที่ไหนมันงามๆเด้อคนน่ะยกมากกะ
เรื่องหน้าตาคอยให้คอยไปตัดไอ้กระดาษกระดาษแปะมิงมาแต่โอ้
เอา
อ่าเสียไม้ไม่ละติดไม้ให้มันงาม
อืม
ติด
อันโอ้ยไม่คิดคอยจะเห็นเจ้าก็มายาซีติดติดตาก็ท่าไอ้ทัว
มันพากันเฮ็ด
ทาใจเย็นๆมาเป็นท่าเปล่า
มันพากันเฮ็ดก็เรื่องหน้าตาคนนี้
อืมถ้าแล้วแต่ว่าคลิปแล้วละพ่อตั้งใจเอาบุญเนี่ยเป็นอย่าง
แหมก็ ทาจนทาอันนั้นทั่วอยู่กาวนั่น
ถ้าให้มันเปียกๆกับ
จนสิเบิดแล้ว
เมียงโจก็ถือมา
แปะ
คิดไม่ยกไป
สองกล่อง
โอ้ยย่าอาชิ
ห่าน
ไอ้คิด
โอ
ปากยาซีอีก
้ย ฝากกันอีก
บ้องด้วยคนสิให้เรื่องว่าแปะนี่แปะบ่งามเข้าใจบ่บ่งามแล้วใช้ไม่ได้เลย
ฝาก เออ เออ
ปล่อยให้แปะกันสองคน อันนี้ก็บ่รู้เจ้าของก็ยังแปะบ่งามอยู่นี่
โอ้ย ผู้ทากาวเนาะย่าอาชิเราแปะผู้เดียวอันนี้หั่น
ทากาวต้องทาแสดงว่าทากาวไม่เปียกเนี่ย ทากาวไม่เปียกทากาวลวกๆถ้าเปียกมันก็ติด
โหก็เปียกปานนี้แล้ว
ยาชีอยู่สายยาชี
เลยมันน่ะ
เราก็แปะเอาแปะเอาแล้วก็แล้วแล้วไล่ก้นข่อยจนแปะกาวบ่ทันเลยเนาะ
กาวมันต้องเปียก
แม่นหยังมันน่ะลงมาเลยตัวน่ะ
ไม่ยกประมาณนี้
อะไรของไอ้อะไรของผมเนี่ย
บ่ว่าง
อันนี้เราซื้อโต๊ะหมู่บูชามาไว้เป็นส่วนส่วน
เดี๋ยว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 
ที่นาเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้
มึงก็จะขาบจะสูบเลยบักฮาเนี่ยไหม
ซื้อมาเลย
อือ
ไปเอาเหล็กออกก่อน
ค่ะซื้อมาใส่เลย
ไปเอาเหล็กออกก่อน
อิหยัง
อืม
เอาเลขออก
เนาะ
โอ้ยหามเอ้ย
นะนานว่าแล้วตัว
อ่า
โซนน้ำหนามึงเนี่ย
มันไม่ขาดกับเขาเก็บของหมดละ
อืม
มันคาบดีหลายจังซั่นแหละ
เออมันขาบดีนะ
เอาเขาบ่ได้เชิญชวนเขาเจ้าเนาะ
โซนน้ำหนามึงเนี่ย
ตั้งไว้หอพระเลยหมดละมองพระมันเสียนั่นคนถูต้องเสียงานต้องเสียได้มือหนึ่งมาถูให้มัน
อืม
เจ้าก็ย่างขางแน่ก็จะย่างถอยหลังเลย
อ้ามันยังสวนไปสวนมาอยู่
โอ
อือๆ
้
ก็สิดันถอยหลังอย่างเดียวบ่
เออคันถอยหลังกันเนี่ย
ทุกคน ก็
ร่างข้างๆนี่ร่างข้างๆนี่เดี๋ยวพาเพิ่นกันจะมานั่งนี่ล่ะ
เออ
ครับ
ทิ้งไว้ประจำนาเลยต้องไม่ได้ได้ไม่ไปยืมใครอีกนะทุกคน
เขาจะได้เปลี่ยนสื่อเลย
โอ้ยเหมือนเอ้ยมึงเอาเลขผิดแล้ว
อืม
เขาเรียกข้างหน้าออกวะ
เลขเฮามัน
อ๋อทุกคนซื้อมา
สามห้าศูนย์
ไว้ประจำที่
โธ่
อันนี้เก้าห้าศูนย์
นาเลย
อาจารย์ดังขนาดเนาะ
ก็เวลามีงานมีอะไร
เดี๋ยวเอาแม่อยู่หน้ารถหั่นนะ
จะได้ใช้สะดวกสะดวก
เออว่ะ
โอ้บักกันนี่ลูกมีเบี้ยว
อิหยังหน้ารถ
น้องพ่อใหญ่บิดโอ้ยใหญ่ใหญ่พ่อใหญ่บิด
มีเบี้ยวก็มีบิดติ
เออ
ยกเร็วๆพญทุน
หึ
อันนี้ผ้าเพิ่นร่วมมาในน้ำได้เพิ่นทำบุญเพิ่นน้ำเอาไว้ผ้า
ตั้งหากกัน
ไว้กองบน
นี่เอาไว้ เอาไว้ให้ตั้งมันบ่
ไว้กองบน
กองบุญบ่
ถวายพระถวายวัดเลย
บ่นึกว่าจะไว้ตั้งโต๊ะหมู่บูชาซะดอก
ถ้าเจ้าร่วมเฮ็ดบุญน้ำเนาะถ้าเจ้าร่วมมาใส่กล่องบุญเนาะเจ้าก็ได้เนาะกันถ้าสร้างกันเหมือนกับเขาสร้างพระถวายวัดนี่เข้าใจบ่
บ่ บ่นะสร้างพระถวายวัดน้ำ
เอ อ
สร้างวัดถวายพระบ่
เออสร้างวัดถวายพระ
อันนี้คือมีดอกบัวขาวอันเดียวบ่บ่มีสองบ่
สองหั่นแหละ
ไปใส่อีกอันหนึ่งสะ
เนี่ย
ก็อยู่ในถังหั่นแหละ
ก็อยู่ในคู่อ่ะนะ
มันมีสองอันเด้นะ
แม่นบ่คือ
อิหยัง
เออคู่หนึ่ง
มาอยู่นำกันหน่อยเดี๋ยวอันนี้คือใหญ่กว่า
เอาก็เพิ่นจัดให้แนวนั้นมื้อนั้น
อืม
มาบวชก็เป็นสีขาว
บวชต้องเป็นสีขาว
อืม
คู่หนึ่ง
ได้คู่ละ
เอ้ากองบวชมันคือไอ้กองกองบุญมือศาสตร์ใหญ่เนี่ย
ตอนแรกกองบุญน้อยๆเด้
กองบวชมันคือศาสตร์หน่อยๆหนึง
พระรูปเดียว กองกองบัวนะพระรูปเดียวนอน
เออ
กองบุญน่ะคือว่าญาติโกโหติกา
เออ เออ
ที่จากลารับไปแล้วมานอนด้วยกัน
เออ เฮ้ยอยากไปนอนน้ำบ่
เอ้ยแม่นบอกมือ
ฮะ
จัก
เอ้ย
เฮ้ยอยากไปนอนน้ำบ่เมิด
นี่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 ป้าไปซื้อมาไอ้ที่นี่
จังว่ามันอยากได้แต่พัดลมพัดลมอยู่หัน
ไม่หยัง
นี่นี่ป้าไปซื้อมาไอ้ที่นี่
กระโดด
ไปฟัดเขาบ่
ขาด ขาดอยู่อันนึงอยู่
ขาดอันนึงขาดอันนึง
ขาดอันหนึ่งบินบ่ได้เลย
มันได้ขางเดียว
เออ
ขาดอันนึงก็ใส่กระ
บิน
โอ
เบือ
้
เออ
โอ้ยอันนี้ว่าแม่นเดี๋ยวเท่านี้เท่านี้ไว้
อันนี้ข้างหน้าอันนี้ข้างหน้า
เสือนาคเพิ่นแล้วก็กานาคอย่าลืมเด้อมาให้นาคเด้อ
กาอยู่ในนี่ล่ะ
เออเอากามาก่อนอันนั้นฉันลืมไปอยู่กองบวชเบิด
เออใบมีดโกนไอใบด้ามมีดโกนใบมีดโกนออกมาแล้วบ่
ถ้า
อ่ะ
ล่ะ
พูดให้ดีถ้าพูดไม่ดีตีด้วยกระโถนเลยเนี่ย
สรุป
นะฟาดด้วยกันโหดนะเนี่ย
ฟาดด้วยกระโถนเลยเนี่ย
คือได้ละมืด
แล้วสุดท้ายบ่ได้เอามาว่ะสา
กากันอยู่นั่นนี่จ้าไปทำไม
ก็บอกเขาเจ้าอยู่ดิ
มีโกนอ่ะ ลืมแล้วนี่
เออนะมึงจะไปซื้อมาเรียบร้อยได้หมื่นเด้อโกนผัวลูกลูกเจ้าเด้อ
อ่าลืม เออมีโกนเขาจะซื้อมานำเด้อแสดงว่าจะเอามานำแบบ
เอาแบบปีกนก เอาแบบปีกนกแบบบอกโกนหนวด
แบบปีกนก
แบบใดเนอกบาดนี่ปีกนกแบบใด
และ ได้สองด้านน่ะขูดได้สองด้านน่ะบอกเอาสองใบมีด
บ่
เอาสองใบมีดขูดผมบ่ออก
ใส่ละกาเพิ่นอยู่ใส่ละ
ว่าจะไม่ได้หาคิดไปหายิงเอาบ่
ไม่หันล่ะ
กากากา
บัดนี้
มันคือบ่ฮ้อง
นี่เด้โคก
โอ้ย
สากอยู่ใส่บัดนี่ได้แต่โคกและสากบ่มี
บ่ได้ตำเด้เนาะ
คือไปตัดไม้ไผ่มาแล้วเอาไผ่ไปกันหรอก
ลูกเอา
ลูกทรพี
อืม
หืมอีหยังบาดนี้
อ้าวอ้าว
เอาเอา
ทุกคนคนกันมาอย่างทุกคนเรามาจัด
บ่จะเอาคือเก่าน่ะที่เหลือแต่กา
ใส่วะกาหาย
ว่าจะว่าจะว่าจะบอกเพิ่นแล้วติ๊บเขาบ่ต้องเอาดอก
ลายอยู่ติเอาน้ำเมผ้าก็ได้เด้เนาะติมเข่าเนาะ
เออลืมไป
โอ้เราขายเบิดแล้ว
ฮะ
ป้าเบี้ยวเอาไปบันคอเบิดแล้ววันกี้นี่
ก็บอกให้แล้ว นี่ให้แล้ว ก็บอกให้แล้วสารให้ร้านเจ้าเออเลยมาตัว
ดีคนกาตัวนี้
ก้นกาตัวนี้ เอ๊ะเห็นกาแล้ว
อ่าเอาใส่กองบวชเพราะว่าให้พระไม้เพิ่นส่งส่งกาแฟ
เดี๋ยวตรงมารอบเด้อ
แล้วต้มมาม่า
อืมส่งมามารอบเด็ก
ฮะ
มามารอบเด็กอืมโอ้ยมันพอดีอ่ะไปอืมใส่สุดแพงแวงมาหวาน
แปดนาทีละของยาอชิก็ได้。